สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่าน และสวัสดีชาวสวนองุ่นทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ครบรอบ สิตัดแต่งกิ่งแล้วครับ ตัดแต่งกิ่ง เพื่อที่จะเอาผล เอาลูกนะครับ หลังจากที่ สะสมอาหารมา ก็2 อาทิตย์แล้วครับ งดน้ำได้2 อาทิตย์แล้ว ใส่ปุ๋ยสะสมอาหารมา เดือนครึ่ง มื้อนี้ก็ พร้อมแล้ว พร้อมที่ตัด แต่งกิ่งแล้วครับ ก่อนที่ตัดผมก็สิ มาให้เบิ่งตาไอ้องุ่นเขาครับ ให้เบิ่งตา เขาจะออกตุ่มๆ อาจจะมีเสียง รบกวนจังน้อยนะครับ พอดีมีรถแห่ <laughs> ครับตาเขา ตาตูมแล้ว ผมก็จะตัดประมาณ จัก หาคอตาครับ ห้าข้อตา ใบก็เริ่มสลดเริ่มแก่ มาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ก็จะมา ตัดกันเลยครับ ผมก็จะนับ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า ห้าข้อตา หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้เบิ่งตาดอกตาตรงนี้มันใหญ่อยู่กะ ก็จำเป็นต้อง ไอ้เป๊ะๆปานนั้นไงนะครับมาเบิ่งที่ตา ตุ่ม ตาเขาสะสมอาหารตาเขาตุ่มใหญ่บ่ แต่ใหญ่เฮาก็เรียกเอาตาตรงนั้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้แหละครับ ตัดเลยครับ ตัดแล้วเด็ดใบลิใบออกให้หมด เสียงรถแห่ครับพอดีมีงาน กฐิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ตาตัวนี้ไงตาตุ่มๆแบบนี้ครับ ผมก็จะเอาตาตรงนี้เลย ย้อนแสงครับอาจจะมืด ตัดเลย กิ่งนี้บ่ ตัวนะครับ ดีทายมือเดียวจับมือเดียว นี่ก็ตัดทิ้งไว้ ตัดเลย ตาตุ่มๆใหญ่ๆ สกาลอตต้า ตัดเลย กิ่งนี้บ่สมบูรณ์ หลายกิ่งครับบ่ค่อยสมบูรณ์ เดี๋ยวจึงเลี้ยงกิ่งเอาไหม ต้องสะสมหาหน่อยมันได้นะครับ สังเกตที่ดอก ที่ ตาดอกเขา นี่ตุ่มๆ เราต้องเลือกเอา ตาดอกตรงนี้ครับ ให้มันอยู่ข้างบนนี่นะครับ โอเคครับ ไปตัดกันเลย ตาดอก กิ่งนี้มะ นี่ ส่วน กิ่งนี้ต้นนี้ อันใส่มัดแขด ตัดเลยครับตัดเลย มึงตาดอก ตัดแล้วต้องรีใบออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ ที่หลัง กิ่งใดบ่ สมบูรณ์เราก็ตัดสั้นๆก็ได้ครับ หนึ่งสอง ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตัดแล้ว เสร็จแล้วก็สิ ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาฉีด กระตุ้น ฉีดดอแม็ก กระตุ้น ให้แตกยอดแตกดอก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเขยร้อยเอ็ดเฮ็ดเกษตรด้วยครับ สวัสดีครับ